ขยับไปดูเรื่องของยาเสพติดกันหน่อยคุณผู้ชมครับการขนยาเสพติดลักลอบขนยาเสพติดกันล่าสุดปปส.ครับได้ยึดเฮโรอีนจากแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาตินะครับทีนี้ก็ไปเจอว่า ยาเฮโรอีนเนี่ยนะครับไปซุกซ่อนอยู่ในเครื่องทำสเลอปี้ครับที่เตรียมจะส่งไปที่ไต้หวันซึ่งรวมมูลค่าแล้วกว่าหนึ่งร้อยล้านบาททีเดียวครับ เครื่องทำสเลอปี้ที่เจ้าหน้าที่ปปส.ทำการตรวจยึดมาจากบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่กรุงเทพ หลังจากที่ไปเจอเฮโรอีน สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่เตรียมที่จะส่งไปที่ไต้หวันทางท่าอากาศยาน หลังจากที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปปส.เนี่ยร่วมกับชุดปฏิบัติการปราบปรามและสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ท่าเรือตรวจยึดคีตามีน สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมครับซุกซ่อนอยู่ในฐานรองหุ่นยนต์เหล็กเตรียมจะส่งไปไต้หวันผ่านทางเรือครับตอนนั้นก่อนที่จะมีการขยายผลแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายจนกระทั่ง สิบสี่ พฤษภาคมครับ สืบสวนจนทราบว่าแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ยนะครับคาดว่าจะเป็นแก๊งเดียวกันเนี่ยเตรียมจะส่งยาเสพติดไปไต้หวันอีกแล้วจึงทำการสืบสวนและตรวจสอบก็พบพัสดุระหว่างประเทศต้องสงสัยที่คาดว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดไว้ทีนี้เมื่อแกะดูก็พบว่าเป็นเครื่องทำสเลอปี้สองเครื่องครับด้านในมีกล่องเหล็กใส่เฮโรอีนเครื่องละ ยี่สิบ แท่งน้ำหนักรวมเนี่ยนะครับ สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมปปส.อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวผู้ส่งพัสดุดังกล่าวพร้อมกับประสานทางกระทรวงยุติธรรมของไต้หวันนะครับสืบสวนขยายผลถึงผู้รับสินค้าด้วยและเครือข่ายการค้ายาเสพติดในไต้หวันด้วย เฮโรอีน สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมที่ยึดได้ราคาประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทครับแต่ถ้าหากว่าขายปลีกในไต้หวันเนี่ยนะครับถ้าหลุดลอดไปก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดถึงสิบ เท่าจากราคาในไทยได้ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เปิดเผยว่ายังพบขบวนการค้ายาเสพติดที่ใช้ประเทศไทยเราเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่สามนะครับไม่ว่าจะทางพัสดุระหว่างประเทศการขนส่งทางอากาศหรือว่าทางเรือ นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าปปส.ได้พัฒนาเครื่องเอ็กซเรย์สินค้าให้จังหวัดที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสแกนสินค้าป้องกันการซุกซ่อนยาเสพติดพร้อมกับขอความร่วมมือบริษัทขนส่งให้ช่วยดำเนินการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ด้วยครับ